ทำสี่ สิ่งนี้ รวย แน่นอน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทรัพย์เป็นหลักสำคัญอย่างหนึ่งของผู้ครองเรือน เพราะเหตุนี้ท่านจึงเรียกว่า หลักทรัพย์ ผู้ไม่มีหลักทรัพย์ก็เท่ากับเป็นคนหลักลอย พระพุทธองค์ทรงบอกวิธีสร้างหลักทรัพย์ไว้สี่ประการ คือ หนึ่ง ขยันทำมาหากิน คือขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้าน ภาษาพระท่านเรียกว่าลุกขึ้น หมายถึงลุกขึ้นทำงาน อาชีพของตนไม่เกียจคร้านเห็นแก่นอน ไม่ว่าจะทำสิ่งใดหากกล้าต่อสู้กับความลำบาก ไม่เลิกล้มความเพียรง่ายๆ แม้งานจะหนักจะยากเพียงใด ย่อมมีโอกาสตั้งตัวได้ในไม่ช้า สอง รู้จักเก็บรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ธรรมดาทรัพย์นั้นกว่าจะได้มาต้องใช้ความเพียรเป็นอย่างมาก การรู้จักเก็บหอมรอมริบไม่ให้ทรัพย์สินเสียหายจึงสำคัญยิ่ง การป้องกันทรัพย์ ให้ปลอดภัยจากโจรภายนอกที่คอยจี้ปล้นทำได้ง่าย เพียงใส่ตู้เซฟลั่นกุญแจอย่างดี หรือนำไปฝากธนาคารก็ปลอดภัยแล้ว แต่ยังมีโจรภายในคือความหรูหราฟุ่มเฟือย การตกเป็นทาสสิ่งเสพติด และการพนันเป็นต้น ที่คอยปล้นและทำลายทรัพย์สินให้เสื่อมสูญไป อันโจรภายในนั้น เมื่อไม่รู้จักป้องกันแล้ว ย่อมนำมาซึ่งความเสื่อมทรัพย์โดยแท้ สาม คบมิตรดี หมายถึง คนที่เกื้อกูลแก่อาชีพของเราได้ สามารถให้คำแนะนำ ให้การสนับสนุน หรือให้กำลังใจในการทำงาน คนทำมาค้าขาย ถ้าไม่หลงคบคนหลักลอย นักเลงสุรา นักเลงพนัน ไม่ช้าก็จะถูกชักนำให้วิบัติเสียหาย สี่ เป็นอยู่เหมาะสม หมายถึงความพอเพียง คือรู้จักกินรู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะของตน อย่าจ่ายเกินได้ ใช้เกินมี ใช้จ่ายแต่ละครั้ง ให้ใช้สติไตร่ตรอง ถึงความจำเป็น และ ความคุ้มค่า อย่าใช้อารมณ์หรือกระแสนิยม เพราะเงินที่อุตส่าห์หาและสั่งสมมาอาจสูญไปกับเรื่องเปล่าประโยชน์ได้ง่ายๆ ดังนั้น คุณธรรมคือ ขยันทำมาหากิน ได้ทรัพย์สินมาแล้ว รู้จักเก็บรักษา คบหาคนดีเป็นมิตรสหาย และใช้จ่ายเหมาะสมแก่ฐานะ จึงเป็นฐานสำคัญในการสร้างหลักทรัพย์โดยแท้ ผู้ใดปฏิบัติได้ครบถ้วน จะมีหลักทรัพย์ได้อย่างแน่นอน